คุณ
ผมว่าเรื่องนี้มันแก้ไม่ยาก
นะ
มันอยู่ที่ จริยธรรมเหมือนกัน อยู่ที่มาตรฐานของคนที่ร้อง คือวันนี้ถ้าเรื่องร้องเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะ เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมไม่ร้องทุกเรื่องนะ ผมไม่ร้องเชิงปริมาณเหมือนคุณเรืองไกรอ่ะ เดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์ไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ เรื่องอาจารย์ชูศักดิ์ล่าสุดเนี่ยจะส่งแล้ว แล้วก็เรื่องที่ผ่านมามินิฮาร์ทอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ส่งนะแบบนี้ เรื่องคุณ ตั้งร้องจริยธรรมนายกอิงเนี่ย เรื่องตั้งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านสุริยพงษ์ปิยโชติเนี่ยอันนี้ผมผมไม่ร้อง ผมมีคำอธิบาย คือเขาเรียกไม่ร้องตะพึดตะพือ เพราะเรารู้ว่ากระบวนการเหมือนกับที่ ศาลเนี่ยรัฐธรรมนูญตัดสินคดีนายกเศรษฐาเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่มันเป็นผลพวงมาจากเขาเรียกต้นไม้พิษ มันเกิดผลไม้เป็นพิษได้ เห็นไหมรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้ผมเชื่อว่านักการเมืองตอนนี้เขาน่าจะต้องคิดได้แล้วล่ะต้องมีการจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
ครับ ครับ
อนาคตแน่นอนว่าต้องมีการกำหนดขอบเขตว่าไม่ใช่เรื่องคุณเรืองไกรบอกหก ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยไป ตีต่อยกันเกิดคดีทำอะไรแล้วคิดว่าผิดแล้วกันนะแล้วมันมาโยงเรื่องจริยธรรมตอนมาตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะแล้วมาเป็นต่อไปเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยเข้าสู่ความเป็นสสก็ดีเป็นรัฐมนตรีก็ดีเป็นข้าราชการการเมืองก็ดีก็ถูกร้องอย่างเงี้ยมันผมว่ามันชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมองว่าการร้องเหล่านี้ยกตัวอย่างคดีหนึ่งอย่างคุณเรืองไกรเนี่ย ก็คุณยุทธพงศ์ก็มีเรื่องเถียงกันเรื่องการขโมยข้าวหลวงกิน ยกตัวอย่างนะแล้วคุณเรืองไกรก็ไปฟ้องคุณคุณยุทธพงศ์ศาลชั้นต้นยก ศาลอุทธรณ์ก็ยก สุดท้ายที่ยกเพราะคุณเรืองไกรไปฟ้องคุณยุทธพงศ์บอกว่า คุณเรืองไกรเนี่ยเป็นกรรมาธิการงบประมาณ อยู่พลังประชารัฐตอนนั้นถูกไหมแล้วตอนหลังก็ไปทานข้าวในสภาที่เป็นข้าวของสสสสก็มีห้าร้อยคนเขามีข้าวหัวอยู่พอคุณเรืองไกรไปทานเนี่ยคุณยุทธพงศ์ว่าเอ้ยเขามาทานแล้วเอาข้าวเขาไปกินตรงนี้เขาเสียสิทธิ์คนที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยเขาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเขาห้าคนห้าร้อยเกินมาคนนึงเขาไม่ได้กินเขาก็เลยโวยวายมีมีเรื่องกันตอนนั้นจะไปฟ้องคดี แล้ววันนี้พอศาล ชั้นต้นคุณเรืองไกรฟ้องคุณยุทธพงศ์ที่ผมทราบข่าวนะจริงเท็จเดี๋ยวถามคุณเรืองไกรดูศาลชั้นต้นยก ศาลอุทธรณ์ก็ยกคือเอาผิดคุณยุทธพงศ์ไม่ได้ว่าศาลก็มองว่าคุณเรืองไกรเนี่ยไปกินข้าวตรงนี้มันไม่มีสิทธิ์ เป็นสิทธิ์ของผู้แทนราษฎรวันนี้ถ้าคุณเรืองไกรโทษนะอนาคตอยู่พลังประชารัฐแล้วเกิดได้เป็นรัฐบาลและเป็นรัฐมนตรีคนก็ร้องคุณเรืองไกรอีก อย่างนี้ผมถามว่ามัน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 มีสาระไหมล่ะ